สวัสดีครับ เมนูนำเสนอวันนี้ แกงคั่วหอยแมงภู่ใส่ใบชะพลูนัวนัวหอมหอมๆทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองว่าเจริญอาหารแน่นอน ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ ส่วนผสมมีพริกแกงเผ็ด ใบมะกรูดซอยเส้นพริกจินดาแดงหั่นเฉียง หัวกะทิ ตามด้วยหางกะทิ หรือท่านผู้ชมใช้เป็นกะทิกล่องเลยนะครับ จะได้สะดวก แล้วก็เป็นเนื้อหอยแมงภู่แกะนะฮะต้มเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นใบชะพลูซอยพอหยาบๆเยอะได้ตามชอบ ไปลงมือทำกันเลยครับนำกระทะหรือหม้อตั้งเตา เปิดไฟเติมเป็นหัวกะทิลงไป เหลือไว้ครึ่งนึงนะครับ ได้แล้วก็ลงเป็นพริกแกง 2-3 ช้อนโต๊ะ ความเผ็ดตามชอบคั่วพริกแกงให้แตกมันให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ ให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ลงเป็นกะปิครึ่งถึง1ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าว1ถึง1ช้อนโต๊ะครึ่ง รสชาติหวานตามชอบนะครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ลงเป็นหางกะทิทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็มาเคี่ยวให้รสชาติละลาย ให้แตกมันอีกรอบเลยนะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ลงเป็นเนื้อหอยแมงภู่แกะ ที่ต้มน้ำไว้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็เคี่ยวซ้ำให้รสชาติเข้าเนื้อ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปใจเย็นๆอย่าให้แกงเดือดจัดนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะฮะพอได้แล้วเราก็มาลงเป็นใบชะพลูหั่นพอหยาบๆเยอะได้ตามชอบนะครับ ใบชะพลูนะครับ เห็นเยอะๆแบบนี้นะฮะพอโดนความร้อนเข้าไป เขาจะยุบเหลือนิดเดียวเองนะครับ ใส่เยอะได้เลยนะครับ หอมๆเลย แล้วก็มาคั่วอย่างนี้นะครับ ให้ใบชะพลูยุบ แล้วก็มีกลิ่นหอมออกมานะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับนี่นะพอเริ่มเดือดแล้วก็มาลงเป็นหัวกะทิที่เหลือไว้นี่นะครับ ลงไป แล้วก็คั่วซ้ำอีกนิดหน่อยนะครับ ลงหัวกะทิตอนท้ายนะครับ ก็ทำให้รสชาติของแกงคั่วนี่มันขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็กลิ่นก็จะหอมมากขึ้นด้วยครับ ได้แล้วก็ลงเป็นใบมะกรูดซอยเส้นอย่างนี้นะฮะฝอยๆนะครับ ลงไป ตามด้วยพริกจินดาแดงหรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้นะครับ หั่นเฉียง แล้วก็คั่วซ้ำให้ใบมะกรูดออกกลิ่นเท่านี้ก็ได้เลยนะครับนัวๆหอมๆแกงคั่วหอยแมงภู่ใส่ใบชะพลูทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆ ฝากลองนำไปทำทานกันดู EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ